กินข้าวบ้านเพื่อน อี พี สอง มาในตอนของอาหารอีสาน Let's go เฮ้ยทุกคนได้ซอยจุครับทุกคน
เอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอ้า
โอ้ยกระฉันรอตั้งนานแล้วรอมาครึ่งวันแล้ววะนี่
นี่ ซอยจุเนื้อ
แหมทำไมมากินบนนี้วะ
เปลี่ยนไปไงแบบ อยู่บ้านมันน่าเบื่ออย่างนี้
ให้ได้รสชาติต้องกินที่อื่น
ใช่ต้องกินแถวทุ่งนาได้รับบรรยากาศไทยบ้าน
โอ้แล้วบรรยากาศอย่างสวยเลยนะ
ว้าอย่างสวยเลยเย็นๆ
วันนี้เราจะมาทำอาหารอีสานบนดอยกันนะครับตอนนี้เราก็อยู่บนภูเขานะเราก็ตั้งใจที่จะมาทำนี่ซอยจุกับเนื้อย่างก็ย่างเนื้อกินกับซอยจุสองอย่างวันนี้ก็ชิลบรรยากาศดีอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างคืออยู่ที่บ้านมันก็แบบคอนเทนต์เดิมๆอ่ะแล้วตอนนี้มันก็ประมาณบ่ายๆนิดนึงนะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเริ่มไปเริ่มทำกันเลยนี่ซอยจุนี่กินยามเย็นพอดีเสร็จก็เย็นพอดีมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำซอยจุนะครับอันนี้บอกเลยว่าเพิ่งกินครั้งแรก
เหรอ
มาเดี๋ยวมาทำซอยจุกินกันวัยรุ่น
เย่
อ่าวัตวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบก็จะมีนี่ครับ ซอยจุ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเนื้อวัวครับ
อ่า
เนื้อหมูกินไม่ได้นะเนื้อหมูกินตายนะกินแล้วตายนะ
อะไรนะ
กินแล้วตายนะ
ฮะ
ยังไม่ได้แดกเลย
อ๋อ
หูดับเร็วเกิน
โอเคเตรียมวัตถุดิบนะวัตถุดิบก็จะมีเออเล็กๆน้อยๆนะเป็นพ็อปประกอบซอยจุของเรานะวันนี้เราจะกินแบบเวอีสาน
อืม
อืมแล้วครั้งหน้าอยากให้ผมกินเวแบบญี่ปุ่นเกาหลีไทยลาวคุณสามารถจัดมาได้เลยอยากให้ผมนำอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยได้หมดนะครับทุกคนขอให้เม้นมาเดี๋ยวเพื่อนผมทำเองครับ
ขั้นแรกของซอยจุนะครับเราจะต้องทำน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มแจ่วนี่ก็เตรียมวัตถุดิบมาแล้ว
ว้าย แกเลย
ว้าย ผมก็ได้เตรียมไว้แล้วนะนี่ก็เป็นพริกป่นกับ เกลือ เกลืออีสานผงชูรสผงนัวแซ่บๆขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะ ทุบกระเทียมก่อนอืมกระเทียม
เตรียม เดี๋ยวเตรียมน้ำพริกก่อนเด้อ
กดไม่ได้ <laughs> กดยุบบึ้มเลยดิ ต้องค่อยๆหั่น โอ้ยชีวิต
หั่นเอาเอามาเอามาบี้ข้างล่างไง กินได้ปะเนาะ
อืม แล้วก็ใส่กระเทียมเอาไว้แล้ว อืม โอ้ยกูลืมอ่ะกูลืมใส่มะนาว โอ้
นึกว่ากินพริกเกลือ
ย อันนี้ก็เป็นมะนาวแป้นนะครับมะนาวแป้นโคราชก็บีบใส่เลย โอ้ย แซ่บๆ เค็ม อืม แซ่บอยู่เด้อ อืม
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
นี่เออเราก็ได้น้ำจิ้มแล้วต้องโชว์กล้อง
โอ้โห วันนี้ก็จะมีย่างเนื้อกับเอ่อซอยจุสองอย่างเด้อ ปาดปาดเนื้อ เบย
ซาชิมิไทยแลนด์นั่น
แกเคยกินปลาดิบบ่นี่ไทยแลนด์อีสานบ้านเฮาก็จะเป็นเอ่อซอยจุคล้ายๆซาชิมิบ้านญี่ปุ่นเขา กินข้าวบ้านเพื่อนขอเสนอตอนซอยจุ อื้อหือ อื้อหือบอกเลยว่าของแซ่บ
ครับพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆ อืม
แซ่บ
แซ่บๆมึงแดก
ๆกินกินเลยกินเลยเดี๋ยวกูกินนี่ครับ อืม
อืม อืม อืม
แซ่บ
แซ่บ
โอ้ย อืม โอ้โหเว้ย แซ่บคักเลยอืม เนี่ยนี่นุ่มดี ทำแบบมึงกินทั้งวันผมก็กินได้อืมแซ่บหลายเพราะขอมืออีสานบ้านเรามันต้องมือเว้ย อะไรเนาะ แล้วครั้งหน้าแค่อยากให้ผมเอาเนื้อวากิวมาทำซอยจุคอมเมนต์บอกเลย จัดให้ อืม น้ำซุปแซ่บ
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเราจะมาทำเนื้อย่างกันต่อเลยนะทุกคนส่วนซอยจุเดี๋ยวรอกินพร้อมเนื้อย่างแล้วกัน
เราจะทำการย่างเนื้อแบบ มีเดียมแร เดี๋ยวเราจะหั่นให้มันเป็นชิ้นพอดีก่อน โอ้ย อ๋อ
เสียบทองดิ
ไม่มีข้าวเหนียวปะ นี่ ขอเกลือหน่อยครับ พักอะไรก็ไม่เอามาจัดจานเนอะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเรากินไอ้นี่ทีเดียวเลยแล้วกัน ทำไมเกลือไม่มีฝุ่นวะ
ไปลุยสนามรบเมื่อกี้มา
ช่างแม่ง
เขาแผ่นใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ใช่ โอ้
เบอร์ เค็มบนนี่
เค็มเนี่ย อ่ะ นี่ใส่น้ำมันเพื่ออะไรครับ
ให้มันลื่นฮะ
เอาให้มันลื่น เพิ่มเจลหล่อลื่นเข้าไป
มา เราแกไม่เอา อะไรมาย่าง
มีแต่ซ่อม
ไม่ต้องเอาไฟแรงนะครับ มาถามเลย โอ้ย
นี่เนื้อ เดี๋ยวทำการเคลือบกระทะด้วยน้ำมันก่อน อืม
พร้อมแล้วเดี๋ยวรอมันเดือดกว่านี้เดี๋ยวเราลงเนื้อเลย แซ่บๆบอกเลยบอกเลยว่าแซ่บ
ว้าย มีหลักการไหมครับ ฟังละกี่นาทีนี่
ฟังละห้าวิ
ห้าวิ กินดิบเหมือนเดิมเด้อแล้วกันนะ
มีเดียมแร รู้จักว่ามีเดียมแรน่ะ เขา นี่นี่นี่เริ่มละเริ่มละ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ว้าว
ใช่ละใช่ละ ไม่เน้นหลักการ เน้นประสบการณ์มากกว่าครับ อู้โอ้ยร้อนร้อนร้อน นึกว่ากินหมูทอดได้
เดี๋ยวเราจะรอฝั่งละห้านาทีนะ เพื่อที่จะ
เนื้อมีเดียมแรครับ
ไม่ได้รอไป
โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเนื้อสุกเลย มีเดียมแรครับทุกคน กินข้าวบ้านเพื่อนขอเสนอตอน
ซอยจุ
ซอยจุว้ายอีสานแต้ๆเลยมีนี่ด้วยเนื้อย่างมาจัดให้เต็มที่เพื่อนมือนี้จัดเต็มที่เลยซอยทีๆก่อนซอยจุ
นี่นะกินให้อร่อยนะ ผักมาโอ้โห
เนื้อเน้นๆ อืม
อืม จุ่มเข้าไป ช่ำๆ กินกับผักนะ อืม
แซ่บหลาย
อืม อืม เหนียว
อืม อืม
กำลังมีเดียมนะ อืม อืม
รสชาติเป็นไง
เค็มๆหวานหวาน
อืม
ด้วยความที่ว่าเนื้อมันกำลังสุกพอดี อืมน้ำลายแตกครับ มันจะให้ความรู้สึกที่แบบ ชุ่มฉ่ำ อร่อยเลย
อืม
แซ่บๆ อืม อืม
แซ่บหลายว้ายบรรยากาศอย่างไรเลย
อืม นี่นะ อืม มีเดียมแร ข้างนอกนี่สุก ข้างในนี่อมชมพู กำลังดี จุ่มเข้าไปครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านเองก็จะเรียกว่า หมู เฮ้ย ไม่ใช่หมู เนื้อน้ำตก เนื้อน้ำตกนะพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ กินคู่กับผักเลย เข้ากันหลาย อืม
แม่ขอซอยจุเด้
ว้าว อืม เนื้อเริ่มแข็งแล้ว จากต้มนาน อืม แล้ว อืม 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 นุ่ม
อืม อืมแซ่บคัก อืมมันคักกินหลายบอกเลยว่าโคตรแซ่บ อืม อืม
จุจุ
อืมจัง อืม อื
ถ้าเขาอยากลองกินซอยจุเลยให้นึกถึงไอ้นี่นะ ซาชิมิ มันจะเหมือนกับเนื้อปลาทูน่า แต่มันจะหนึบกว่า มันไม่มีกลิ่นคาวเลยนะทุกคนลองเปิดใจดู อร่อย
เป็นไง มื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บอีหลี
หวายของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนาะ แล้วครั้งหน้าอยากให้ฉัน เอาใครมาช่วย featuring ด้วย ก็บอกได้ เดี๋ยวฉันจะจัดให้ สาวๆมวยๆอยากให้มากินซอยจุกับฉัน ก็บอกได้ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวกินข้าวบ้านเพื่อน อี พี หน้า ผมจะทำอาหารญี่ปุ่น รอติดตามได้เลย
อืม
อืม แต่ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ครับพักกินต่อแล้ว